ชี้เป้า เหนือ อีสาน กลาง ฝนตกหนักค่ำนี้ อัปเดตเส้นทางฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 คลิปนี้ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคกลาง ที่บางพื้นที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก ตกแช่กันแบบชุ่มฉ่ำตลอดทั้งคืน และไปติดตามดูกันว่าในวันพรุ่งนี้มีแนวโน้มว่าฝนจะลดลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดที่ยังคงเจอฝนต่อเนื่อง และพื้นที่ใดจะมีฝนลดลง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักตกแช่เกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่ ทั้งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร เลย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ กาญจนบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครนายก พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง หลังจากนั้นในค่ำวันนี้กลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 27 มิถุนายน 2567 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศอินเดีย ซึ่งจะส่งผลดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เคยพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา พัดโค้งเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว แย่งเอาความชื้นส่วนหนึ่ง เป็นเหตุให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา จะมีลักษณะพัดเฉียงขึ้นขนานกับแนวเทือกเขาที่แบ่งเขตบริเวณประเทศเมียนมาและประเทศไทยของเราด้วยกำลังอ่อนลงส่วนร่องมรสุมจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวสูงขึ้นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนล่างโดยมีลมระดับบนที่ 5,500 เมตรในวันพรุ่งนี้จะพัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้โดยมีกำลังปานกลาง จากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้ภาพรวมแม้จะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันตกของประเทศทั้งในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ส่วนมากในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำโดยในช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางโดยอาจมีฝนตกหนักบางแห่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม สืบเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 19-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง รวมถึงพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาพรวมสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงค่อนข้างแปรปรวน แต่ละพื้นที่มีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ